ยี่สิบปีผ่านไปไวไม่โกหกครับ พบกับพระเอกต่อทัศนศิลป์เสน่ห์ผู้นำทีมงาน พร้อมด้วยดาวตลกยาวโคตรใหญ่ โอ้ แหล่อย่างนี้ไม่ต้องมีแดนเซอร์นะเนี่ย อยากได้แดนเซอร์ โอ้ โอ้โอ้
นี่แหล่หรือกายภาพบำบัด
โอ้ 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 ขึ้นละชื่อว่าพ่อขึ้นละชื่อว่าแม่มันช่างอยากแท้เออ
ว่าไม่มีใครฟังมึงหรอก ดูอีวันเต้น
ขึ้นชื่อว่าพ่อขึ้นละชื่อว่าแม่มันช่างอยากแท้แกเป็นผู้รับกรรมหนึ่งแม่รักลูกยานี่ตา
ก็ทน
ดำดำเช้ายันค่ำแม่ก็พรำดูแล ลูกร้องไห้เออ
ขอบคุณครับมีรางวัลน้ำใจกับพี่ต่อทัศนะนะครับ
โอ้ยขอบคุณนะปูดมากนะครับขอรวยๆนะครับ ลูกร้องไห้เอิดใจ จะขาด
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
นะโอสายสวัสดทูลหัวของแม่ อายคนนี้เนี่ยเอาหนูเอาไม่ให้ด้วยเว้ย
น่าจะทำบุญถ่ายโคกระบือมั่ง
ดูมองดูมอง โอสายสวัสดทูลหัวพ่อแม่ ลูกร้องจ้าแม่ก็แต่ชาแต่หัวนมมาเป็นแผลแม่ยังอุตส่าห์ให้กิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ลูกกัดเล่นเออ ใจเย็นใจเย็น
มึงอย่าไปดึงมันนักเลย ยิ่งดึงมันมันกูเห็นกูก็ยิ่งรันทด
เออลูกกัดเล่นแน่ลีต้องหัวนมแม่ก็แปรบแตรบตรมหัวนมแทบดินลูกร้องโหยหาแม่ก็อุตส่าห์ให้กินนะน้ำตาหลั่งลิ้นปนเลือดนี่สวงลูกมีกี่คนนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แหม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ประเดิมประเดิม
ขอบคุณนะครับที่ใส่ซองล่วงหน้า
ลูกมีกี่คน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
แม่ก็ทนเลี้ยงได้ อยากจนเห็นใจเท่าไหร่ไม่ทวง
สบายเลยเนอะไอ้ยาว
แต่แต่
เราสองคนนั่งเป็นภาพประจำวันเดียว
ไอ้เขาไม่เห็นเรา
ลูกร่ำรวยไป แม่ก็ไม่เคยทวงพระคุณใหญ่หลวงสุดจะพัน ละนา ถ้ามีลูกชายพ่อแม่ตั้งใจจะให้บวชพร่ำเพรียนเรียนสวดตามหลักศาสนายึดหลักปักมั่นนะกตัญญูตาได้ห่มผ้ากาสาได้แทนข้าน้ำนมถ้ามีลูกสาว พ่อแม่กล่าวจัดการหวังให้เป็นแม่บ้านมีหลักฐานเหมาะสมเรือนสามน้ำสี่ประเพณีนะนิยม
ตะเอิญตะเอิญ
ไม่เอาน้อย
มีเกี่ยงอีก
แม่เลี้ยงอบรม
เอาไปก่อน
และคอยดูแล ลูกชายบางคนนะกุศลเก่าช่วยพอได้เมียรวยรูปสวยสาวแซ่
ไม่เอาน้อย
น้อยน้อย
พาแม่เข้าไปให้ลูกสะใภ้รังแกบางลงเมียลืมแม่บางมักจะเข้าข้างเมียลูกสาวบางคนน่ะกุศลเก่าดีพอได้ผัวเป็นเศรษฐีตัวเองนั่งเป็นเท่าแก่เนี้ยใช่แม่จะเหนื่อยตัวเองบนเมื่อยบนเพีย
ครับ
ลูกนิสัยเสียด่าพ่อแม่ยับเยินต่อแลมาไม่ได้แลว่าใครถ้าถูกอกถูกใจ ช่วยกันสั่น
ทำไม ถึง โอ้ชอบจัดถึงก็ให้รางวัลเลยไงมาเต้นเนี่ย
อ่ะทำไมแล้วกูให้รางวัลมึงไอ้ควายเออกูมีสิทธิ์ให้
ที่ต่อแลมาไม่ได้แลว่าใครถ้าถูกอกถูกใจช่วยกันสั่นละเสริญพระคุณของพ่อมีมากเหลือเกินพระคุณ
อ่ะเต้นอีกสิ ไปเต้นอีก
ของแม่ มีมากเหลือเกิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
ขอบคุณพี่บูลมากนะครับโอ้ยขอบคุณพี่รองมากนะครับขอบคุณนะพี่นะให้รวยๆถูกหวยนะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ลิเกเลิกแล้วไปเล่นไพ่ดัมมี่กันเนาะเราเนาะ
เล่นได้สบายมีทุนแล้ว
หนีบตรงไหนเนี่ยเขาหนีบ
เสียใจที่ควายขาเต็มแล้ว <laughs> ไม่ได้จะหาแล้ว พอดีขาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว
ควายทำมันหยอกเด็กมันโตไวน่ะ
พระคุณพ่อแม่มีมากเหลือเกินสุดจะประเมินพระคุณ มากมาย ใครปรบมือดังขอให้สตังค์เต็มกระเป๋า
อ่ะประมือแล
ขอบ้คุณครับ
ว
ทัศนา
โอ๊ย ร้องหาโคตรแม่มึงไงโคตรแม่มึงอะ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่โคตรแม่อันนี้โคตรพ่อมัน
ลูกหลานกูจะนอนร้องทำสักตีนอะไร
อ้าว
ใครก็ไม่รู้ถามที่มาร้องเลยหน้าบ้านเรา
เออลูกหลานกูจะหลับจะนอนมันร้องมันเลิงมันแหละ
แล้วเป็นไงกูนี่เลี้ยงเด็กเป็นไงได้ดีหมด
เออ
เลี้ยงไม่มีอ้อนไม่มีซน
เออ
โน่นดูแม่งขึ้นไปปีนอยู่โน่น ยังไม่ลงเลยไอเด็กเหี้ย
เว้ย
ทัศนะคำ
โอ๊ ย
มึงถามที่มาร้องทำไมหน้าบ้าน
อะไรเนี่ย
มึงมาร้องอะไรนะมาเดี๋ยวถอดเล็บตีนฟางหน้า
โอ้โห
โหดโหดซะด้วย
เออ
อะไรกันเนี่ย
อะไรเล่า
หลาน ลูกหลาน
มาลองลูกหลานจะนอนมันมาลองลืมลำลืมลำหน้าบ้าน
เลี้ยงหลานเหรอ
เออ
เออหลานกูเลี้ยงง่ายดูนนปีนไปอยู่นู่นมันเสานู่น
สนเนาะ
เลี้ยงเลี้ยง
หลานชื่ออะไรเนี่ยลุง
ช่วยคำอิน
คำอิน
เออ
ก็ไม่รู้ไงตอนนี้ยี่สิบปีไปแล้วเนี่ยผมเนี่ยโตแล้วเนี่ยคำอินเนี่ย
ฮะ
เออ
มิน่าล่ะเป้ากางเกงในกูแข็งปังเลย ไม่ได้อาบน้ำ
กูถึงว่าเด็กเล็กปีนขึ้นไปอยู่เงียบกริบเออ
ผมเองมีชื่อคำอิน
ไม่บอกหวัดดีหลาน
อ้าวไหวผมทำไมเนี่ยลุง
อ้าวทำไมแล้วมึงไม่ทันกูกูไว
หวัดดีจ้าแม่แกโอ้โห
ไม่แก่ที่ไหนเล่า
ใคร
ป้าไง
ป้าเหรอ
คำไข่คำไข่
อุ้ยป้า
สสงสัยกูดำดงเยอะเนาะ
คำไข่ มึงนั่งห้อยขามาเหอะมึงจะชันเข่านักเลย
ชื่ออะไรเนี่ย